EP นี้นะ น้องๆก็จะได้ไปเที่ยวบ้านค่ะทุกคนบ้านของเพื่อนนะคะกิจกรรมต่างๆคือแบบสนุกมากทุกคนแซวหนุ่มอยู่ตลอดเวลาสุดหล่อสุดหล่ออยู่ไหนอะไรเฮฮามากบ้านนี้เฮฮามากสวยมากแบบหันมาทีเคลูกเนี้ยรูปยาวๆอ่ะทุกคนที่น้องวาดเองเป็นคือทุกอย่างเป็นไทยจริงๆทุกคนมีขนมไทยแล้วก็มีชุดไทยให้น้องๆแต่งมีอาหารไทยอย่างเงี้ยแบบน้องก็ร้องไห้แล้ว เนี่ยบอกน้ำตาตื้น ส่งความรู้สึกถึงน้องแต่ละคนแล้ว นี่ก็คือบ่อน้ำตาแตกจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบเจอกับบุมบิมนักเขียนนามปากกาปีกฝัน Writer กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะบุมบิมก็จะมาเมาส์รายการช่วง EP 4 ค่ะทุกคน คือเป็น EP ที่รู้สึกว่าผ่อนคลายมาก เพราะว่าน้องๆได้หยุดแล้ว และในวันนี้เราก็จะมาเมาส์กันค่ะว่าน้องๆแต่ละคนไปทำอะไรกันบ้างเนาะ EP นี้นะ น้องๆก็จะได้ไปเที่ยวบ้านค่ะทุกคนบ้านของเพื่อนนะคะ ก็จะมีบ้านน้องๆทั้ง 5 คนนะคะ มีแต่ละคนนะคะก็จะพาเพื่อนไปที่บ้านของตัวเองแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ คือแบบสนุกมากทุกคนคือทางรายการนะคะ ก็จะแบ่งกลุ่มน้องๆแบบไปเที่ยวบ้านของน้องแต่ละคนอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่ได้ไปครบนะทุกคนแต่ว่าแบ่งกันไปอย่างเงี้ยบ้านแรกที่ไปก็คือบ้านน้องยีน บ้านน้องยีนก็คือแบบน้องยีนอะก่อนที่จะไปบ้านใช่ปะก็จะให้เพื่อนๆแต่งชุดนักเรียนมัธยมปลายซึ่งแบบเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากเพราะว่า ชาวดาราชาวจีนหรือว่าคนจีนที่มาเที่ยวไทยเขาก็จะชอบแบบว่าไปเช่าชุดนักเรียนซื้อชุดนักเรียนมาใส่กันเนาะแล้วก็เนี่ยแหละน้องยีนก็พาเพื่อนแบบใส่ชุดนักเรียนม.ปลายแล้วก็ไปเที่ยวโรงเรียนของน้องยีนแบบสนุกมากทุกคนเรารู้สึกว่าเราก็อยากไปเที่ยวตามเลยอะคือแบบห่างหายจากการเป็นนักเรียนมานานมากแล้วก็เลยรู้สึกแบบเอ้ยอยากไปเที่ยวด้วย <laughs> อยากแต่งชุดด้วยอย่างงี้ก็ในโรงเรียนน้องยีนก็แบบว่าน้องยีนก็พาไปดู โรงอาหารดูอาคารเรียนเนาะแล้วก็ให้เงินเพื่อน คนละ100เอาไว้ซื้อขนมเพราะว่าน้องยีนบอกว่าเนี่ยตอนไปโรงเรียนอะตอนนั้นก็คือได้เงินไปวันละ100ก็เลยให้เพื่อนไปคนละ100ว่าให้เพื่อนๆซื้ออะไรก็ได้ก็ไปซื้อน้ำปั่นซื้อขนมอะไรกินกันเนี่ยแล้วก็ไปดูสแตนเชียร์ของเชียร์ลีดเดอร์คือแบบจึ้งมากปังมากนะโอ้เห็นแบบน้องๆเชียร์ลีดเดอร์แบบเต้นกันแบบ เก่งแล้วก็มีแบบ มีไปเล่นดรัมเมเยอร์ไปโยนไม้อะไรกันแบบโอ้สนุก แล้วก็มีไปเล่นบาสกับหนุ่มๆด้วยทุกคนแบบว่าน้องๆไปเล่นบาสกับน้องๆผู้ชายเนี่ย สนุกสนานเฮฮากันมากแล้วแบบคลิปเนี้ย กลุ่มเนี้ยเรารู้สึกว่าน้องซีซีใช่ไหมน้องซีซีคือแบบ หรรษามากทุกคนมีความแบบแซวหนุ่มอยู่ตลอดเวลาสุดหล่อสุดหล่ออยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย สนุก น้องเป็นคนแบบสนุกเนาะแล้วก็ อีกคนนึงน้องเลก็แบบน่ารักมากเลยคลิปเนี้ยเรารู้สึกว่าน้องสองคนนี้คือแบบพุ่งมากสำหรับคลิปเนี้ย EP 4 ที่แบบแต่งชุดนักเรียนเนี่ยสองคนนี้ก็คือแบบสนุกสนานนี่ฮะรู้สึกว่าเขาดูแบบ enjoy ดูสนุกมากอย่างเงี้ยยูอีอย่างเงี้ยน้องคืออย่างเงี้ยน่ารักมากใส่ชุดนักเรียนแล้วน่ารักมากแล้วก็สดใสมากแล้วก็พอ ออกมาจากโรงเรียนแล้วใช่ปะก็ไปบ้านน้องยีนกันบ้านน้องยีนก็แบบเป็นร้านอาหารเนาะแบบโอ้โหทุกคนเตรียมอาหารไว้แบบน่ากินมากเราดูแล้วก็หิวแล้วก็แบบมีความแบบ family ที่อบอุ่นอะนั่งกินอาหารไปแล้วก็คุยกันแล้วก็สุดท้ายก็แบบมาเขียนเสื้อเหมือนตอนที่เราจบม.ปลายแล้วก็จะได้เขียนเสื้อกันเงี้ยรู้สึกแบบนี่คือมิตรภาพของน้องๆกลุ่มนี้เลยอะรู้สึกแบบประทับใจเหมือนกันนะรู้สึกแบบอยากไปมี moment แบบนั้นอีกครั้งมากเหมือนกันแบบคิดถึงเพื่อนทุกคน คิดถึงเพื่อนอ่ะต่อไปนะคะบ้านที่2ที่ไปก็คือบ้านของน้องชาชา คือสำหรับน้องชาชาก็คือพาเพื่อนไปช้อปปิ้งค่ะยูเนียนมอลล์เพราะว่าแบบว่ากิจกรรมของกลุ่มนี้ก็คือต้องเหมือนกับว่าหา prop ไว้ให้เพื่อนแต่งตัวให้เป็นเราอะไรอย่างนี้แบบสลับบุคลิกการหรรษามากสำหรับแก๊งนี้น้องๆทุกคนได้ไปช้อปปิ้งกันเรารู้สึกว่าการได้เห็นน้องๆออกไปข้างนอกไป enjoy กับการช้อปปิ้งเนี่ยมันดีนะเพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งชอบแบบไปเดินห้างไปซื้อของอะไรเงี้ย รู้สึกแบบ ดูแล้วแบบ ไปเที่ยวห้างดีกว่า <laughs> หาเวลาไปเที่ยวห้างดีกว่าไปเดินเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็พอซื้อของเสร็จก็แบบไปบ้านน้องชาชาเนาะคือแบบบ้านน้องชาชาก็คือแบบ โอ้โห ใหญ่เริ่มเทิมเหมือนกันนะโอ้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็คือเตรียมอาหารไว้ละ คือแบบเป็นการเตรียมอาหารที่แบบเตรียมทุกบ้านจริงๆอะ น้องคนไทยอะแบบก็ไปนั่งกินข้าวกันแล้วก็แบบมาเป็น เดินแบบแฟชั่นโชว์กันแบบว่าสลับบุคลิกกันแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายของน้องชาชาแบบว่ามาเป็นกรรมการว่าตัดสินว่าคู่ไหนจะชนะงี้โอ้ยทุกคนสนุกบ้านนี้แบบเฮฮามากบ้านนี้เฮฮามากคือน้องๆแต่ละคนอะแบบว่าสลับบุคลิกกันได้แบบ พวกแก๊งเท่อะทุกคน น้องเฉียวหยี่อย่างเงี้ยน้องแคลเลนน้องอากินะน้องทีเคอย่างเงี้ยคือแบบที่แบบว่าเอ้ยฉันเท่ๆนะเป็นคนเท่ๆนะอย่างเงี้ย คือ โดนจับแต่งตัวเป็นสาวหวานมาเลยค่ะ น้องทีเคก็คือปังมากจริงเพราะตอนสุดท้ายก็คือคุณพ่อคุณแม่ลงคะแนนแล้วว่า ให้น้องทีเคกับน้องเอมม่าคู่เนี้ย ชนะเพราะว่าน้องทีเคแบบตอนที่แบบว่าหันหลังอยู่อะแล้วใส่ชุดของน้องเอมม่าใช่ป่ะชุดแบบ ชมพูชมพูมีสายอะไรเงี้ยแล้วก็กระโปรงสั้นๆแล้วแบบว่า ข้างหลังแบบโอ้โห มันใส่วิกด้วยป่ะแบบสวยมากแบบหันมาทีเคลูกเนี้ย โหทุกคนแบบเซอร์ไพรส์มากแบบพลิกมากแบบปกติน้องก็คือแบบแบบ ห้าวๆนะอะไรอย่างงี้ แบบรู้สึกว่าโอ้จึงแล้วแบบว่าแก๊งอื่นเขาคือแบบ น้องเคลเล่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาหวานได้นะแต่เขาแบบเขาไม่ค่อยชอบหวานนะเนาะเขาชอบอะไรเท่ๆอย่างเงี้ยแต่พอแบบแต่งหวานแบบน่ารักน่ารักก็น่ารักอะ อากินะก็คือแบบก็ได้แหละได้แหละถึงจะปกติจะไม่ค่อยแบบว่าหวานแต่แบบพอมาแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งก็แปลกตาดีแต่ก็น่ารักเนาะแล้วก็มีใครอีกที่เท่ เฉียวอี้ คนนี้แบบ มาแบบเท่ๆตลอดแต่ว่าพอแต่งสวยก็สวยสวยเลยสวยแบบถ้าไม่ได้ดูน้องลุคแมนมาก่อนแล้วมาเจอน้องในลุคนี้เลยก็คือเชื่อเลยว่าน้องเป็นสาวหวาน เลยแต่ทุกคนแบบคนอื่นยังรู้สึกว่าอ๋อนี่คือเขาเป็นสาวเท่ที่มาแต่งหวานแต่น้องเสี่ยวอีอ่ะเรารู้สึกว่า ถ้าไม่ได้รู้จักน้องในลุคเท่มาก่อนน้องก็คือสาวหวานคนหนึ่งถ้าเราเจอน้องลุคนี้ก็คือเชื่อเลย น่ารักสวย แล้วตอนโหวตใช่ปะตอนโหวตที่ว่าพ่อแม่น้องชายน้องชาชาโหวตให้น้องเอมม่ากับน้องจีเคเป็นคู่ที่แบบเฮ้ยพลิกมากก็เลยชอบคู่นี้ไง แต่เขามีอีกหนึ่งตำแหน่งที่ให้ทุกคนคือเป็นตำแหน่ง Lucky Winner ก็คือมีน้องหมาตัวน้อยๆน่ารักน่ารักวิ่งออกมาบ่นกันว่า ให้น้องหมาเลือกว่าจะชอบใครแล้วก็คือไปตกที่น้องลิซ่าแล้วได้เลยคือเสื้อที่เป็นรางวัลอ่ะก็คือเป็นเสื้อยืดสีขาวแล้วก็เขียนคำว่า center แล้วก็เป็นตัว center สีเขียวคือแบบว่า น้อง <laughs> ลิซ่าก็คือแบบ สีเขียวเป็นสีประจำตัวสีนำโชคซึ่งเสื้อตัวนั้นก็เป็นสีเขียวก็คือเหมือนฟ้าลิขิตมาให้แล้วว่าน้องคือ lucky นะคะทุกคน lucky winner ตัวจริงเลย <laughs> สำหรับน้องลิซ่า แก๊งนี้ที่ฮามากเราชอบแก๊งนี้มากเพราะว่าเรารู้สึกว่าการแต่งตัวแบบแต่ละคนแบบที่พลิก character อะแบบ น่ารักทุกคนเลย เหมือนเราตอนเด็กๆที่แบบเราชอบแต่งตัวแบบตามใครอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบสนุกอะทุกคน ต่อไปหลังที่3ก็คือบ้านของน้องไอรีน โอ้โหบ้านของน้องไอรีนหลังใหญ่มากแม่มีความแบบว่า luxury มีความแบบยุโรป แล้วก็บ้านของน้องคือเหมือนกับว่าพอเข้าไปเนาะพ่อแม่ก็คือแบบว่าต้อนรับดีมากแล้วก็แบบว่ามีความแบบ ยังไงดี เรารู้สึกว่าคุณพ่อของน้องไอรีนอ่ะเขาเก่งมากเขาเหมือนพิธีกรคนหนึ่งหรือเขาเป็นพิธีกรหรือเขาทำอาชีพอะไรเราไม่รู้นะ แต่ว่าคุณพ่อเป็นพิธีกรให้น้องๆแบบดีมาก ชวนเล่นเกมนะ ชวนแบบให้ทำกิจกรรมอันนั้นอันนี้นะแบบเหมือนเป็นขั้นเป็นตอนแบบเหมือนทุกอย่างแบบเขาวางระบบเอาไว้หมดแล้วว่าต้องทำแบบนี้นะ1 2 3 4อย่างเงี้ยจะต้องเตรียมอะไรแบบให้เด็กๆเล่นบ้างรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือการวางแผนที่ดี ดูแล้วรู้สึกว่าอ๋อคุณพ่อคือเป็นคนที่ เป็นนักวางแผนที่ดีมากๆแน่ๆอย่างเงี้ยแล้วแก๊งนี้ก็คือเหมือนกับว่าไปแบบ feel ปาร์ตี้ปาร์ตี้เนาะแบบอาหารอะไรก็แบบจะมีความแบบปาร์ตี้กันแบบไม่ได้ feel แบบว่านั่งโต๊ะทานอาหารแบบจริงๆจังแต่ว่าเป็น feel ปาร์ตี้อะทุกคนซึ่งมันรู้สึกว่ามันก็ผ่อนคลายดีนะมีกิจกรรมให้เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าจับของขวัญด้วยแบบว่าแลกของขวัญอะ feel แลกของขวัญว่าจะจับได้ของใครแต่ละคนก็เอาของมาให้กับเพื่อนๆเงี้ยมาจับฉลากเงี้ยโอ้แล้วเราชอบของขวัญของน้องหวังยีปิงมาก เป็นรูปยาวๆอ่ะทุกคนที่น้องวาดเองเป็นแบบ เนี่ยแก๊งเนี้ย15คนที่น้องแบบวาดยาวๆอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบเราประทับใจเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบวาดรูปเราเป็นนักเขียนแล้วก็เราก็ชอบวาดรูปแล้วเราเห็นน้องวาดรูปรู้สึก การที่เราจะวาดรูปออกมาเรามันต้องใช้ใจนะทุกคนแล้วของขวัญน้องคือแบบเฮ้ยดีอะทุกคนเห็นแล้วแบบโอ้ น้องวาดรูปให้กับเพื่อนๆว่ะดีชอบมาก ก็ในปาร์ตี้ก็จะมีแบบว่า Happy Birthday เพื่อนด้วยก็คือเป็นเดือนเกิดของน้องนินนินกับน้องชินเหมิง มี Happy Birthday เพื่อนๆแบบขนาดเจ้าตัววันเกิดเองยังแบบฮะ วันเกิดเราเหรออะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> มีความแบบน่ารักเนาะแบบว่าปาร์ตี้มันก็ต้องแบบว่าเป็นแบบปาร์ตี้กับเพื่อนๆปาร์ตี้วันเกิดอะไรเงี้ยเนี่ยคือปาร์ตี้ของจริงเลยทุกคนแล้วรู้สึกแบบenjoy กับบ้านน้องไอรีนมากๆเลย ต่อไปหลังที่4ก็คือบ้านของน้องเจสสิก้าค่ะทุกคน โอ้น้องเจสสิก้าก็คือแบบว่าออกมามีรถทัวร์คันใหญ่ๆจอดรอเลยจ้า แล้วน้องๆก็เหมือนกับว่าขึ้นรถทัวร์ไปอยุธยากันเพราะว่าบ้านของน้องเจสสิก้าอยู่อยุธยาแล้วก็ แบบว่ามีกิจกรรมบนรถทัวร์นึกถึงแบบทัศนศึกษาตอนเด็กๆอะทุกคนที่แบบเราจะต้องนั่งรถทัวร์ไปแล้วเราก็จะร้องเพลงกับเพื่อนบนรถทัวร์อย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีกิจกรรมกันบนรถทัวร์มันสนุกแล้วพอแบบว่าพอไปถึงบ้านน้องเจสสิก้าโอ้ยครอบครัวก็คือแบบไทยแบบ นี่คือวัฒนธรรมไทยอะที่แบบว่าครอบครัวมายืนรอหน้าบ้านแล้วก็แบบมีพวงมาลัยให้ทุกคนด้วยแบบน่ารักมากทุกคนแล้วคือทุกอย่างเป็นไทยจริงๆทุกคนมีขนมไทยแล้วก็มีชุดไทยให้น้องๆแต่งมีอาหารไทยอย่างเงี้ย มีน้ำอัญชันผสมมะนาวทุกคนเฮ้ยแบบรู้สึกว่าโอ้นี่แหละวัฒนธรรมไทยที่แบบอยากจะเผยแพร่สู่ชาวโลกเงี้ยรู้สึกแบบประทับใจนะแล้วก็มีความแบบว่าไปเที่ยววัดกันเนาะน้องๆใส่ชุดไทยแล้วก็ไปเที่ยววัดกัน สวยมาก แต่ละคนแต่งชุดไทยสวยมาก แล้วตอนแต่งชุดไทยอ่ะ น้องมาริยาก็คือแบบร้องไห้ แบบว่าเหมือน คุณยายอ่ะแต่งตัวให้แล้วก็แบบมีความใจเย็นมากเลยอะไรเงี้ยทำให้น้องมาริยาคิดถึงคุณยายอะไรเงี้ย แล้วแบบน้องก็ร้องไห้แล้ว เนี่ยบ่อน้ำตาตื้น คือแบบ EP 4 คือบ่อน้ำตาตื้นบ่อยมาก แค่พูดถึงเราก็รู้สึกว่าเราจะร้องไห้ละ คือแบบ นั่นแหละแบบ คิดถึงคุณยายอะไรเงี้ย ก็แบบว่ามีความแบบซึ้งกัน แล้วก็ พอแบบกลับมาจากเที่ยววัดอะไรอย่างงี้เนาะ ก็มาว่ากินข้าวกันแบบเป็นอาหารไทยแบบต้มยำกุ้ง ผัดไทยอย่างเงี้ย ก็คือเป็นอาหารไทยอะทุกคน แล้วก็น้องก็มีความเขียนจดหมายให้กันด้วย รู้สึกว่าซึ้งจังเลยอย่างเงี้ย แล้วแบบครอบครัวของน้องเจสสิก้าก็แบบว่าที่แบบพูดกับน้องเด็กฝึกทุกๆคนอะไรเงี้ย โอ้ซึ้งเนาะ มีความแบบ <gasps> จะร้องไห้อย่างเงี้ย ร้องไห้ตามอะไรเงี้ย รู้สึกแบบว่าเนี่ยคือครอบครัวคนไทยที่แบบ เรามักจะได้สัมผัสความแบบคนไทยใจดีอะทุกคน เนี่ยแหละ เห็นได้ที่ครอบครัวน้องเจสสิก้าเลยแบบว่า นี่คือคนไทยใจดี ที่เราแบบว่านิยามกันแบบเมืองไทยเมืองแห่งรอยยิ้มอย่างเงี้ย เมืองแห่งความอบอุ่นเงี้ย โอ้นี่แหละ ครอบครัวคนไทยใจดี รู้สึกแบบ โอ้อยากไปเที่ยวบ้านน้อง อยากไปแต่งชุดไทยที่วัดเหมือนกันนะ โอ้หนอ อ่ะ ต่อไป บ้านน้องเอเค บ้านน้องเอเคก็คือแบบโอ้โหทุกคน ตึก7ชั้นแม่ ตึก7ชั้น แล้วก็ครอบครัวก็คือแบบมายืนรอต้อนรับแบบเป็นกลุ่มใหญ่เลย รู้สึกอบอุ่นเนาะ แล้วก็แบบพอเข้าไปก็แบบว่ามีอาหาร โอ้โห จัดเต็มไว้เลย แล้วก็ มีความแบบว่า มาทำกิจกรรมสนุกๆกันก็คือเลียนแบบรายการช่วงเอเชีย ก็กลายเป็นรายการจ้วงเอเชีย <laughs> หรรษา แล้วก็มีความแบบน้องๆแต่ละคนออกมาโชว์ stage ของแต่ละคนอะไรเงี้ย น้องไอซิงกับน้องคริสตาก็แบบมา ตีกลอง แล้วก็แบบร้องเพลงอะไรกัน แล้วก็เอาน้องซูก็มาร้องเพลง ก็น้องเชียนหนิงก็ออกมารำสวยๆอะไรอย่างงี้ แต่ละคนแบบว่าออกมาโชว์ stage ของทุกคนอะไรอย่างเงี้ย น้องอีลินก็มาร้องเพลงที่แบบน้องแต่งที่แบบน้องเคยร้องในรายการอ่ะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบ้านเอแคร์อะไรอย่างเงี้ย น่ารักเนาะ แล้วก็ พอทำกิจกรรมอะไรเสร็จแล้วใช่ปะ ก็เซอร์ไพรส์มากก็คือ มีวิดีโอของครอบครัวของน้องๆแต่ละคน มา ส่งความรู้สึกถึงน้องแต่ละคนแล้ว นี่ก็คือบ่อน้ำตาแตกจ้า เพราะว่า เรารู้สึกว่าเราเป็นคนนึงที่อินกับครอบครัวมากๆ เพราะเราก็อยู่กับครอบครัวอะไรอยู่กับคุณแม่อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าถ้าครอบครัวแบบที่เราห่างกันแล้วก็จะมีความแบบว่าคิดถึงกันแน่นอนอะไรเงี้ย แล้ว เห็น VTR ของครอบครัวของน้องแต่ละคน แล้วก็น้องแต่ละคนก็ร้องไห้แล้วก็แบบว่า ทัชใจไปตามแบบน้องบางสู่แบบที่บ้านก็คือแบบว่าถ่ายวิวให้ดูเลยนะแบบที่บ้านตอนเนี้ยหิมะตกนะนั่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้แบบครอบครัวแต่ละครอบครัวก็แบบมาพูดถึงมาแบบแสดงความรักความคิดถึงแล้วก็ แบบอย่างน้องชบาก็แบบว่ามีลูกศิษย์แบบว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้น่ารักมากแต่ละคนคือแบบโอ้ยทำให้เรานึกถึงแบบครอบครัวอะไรเงี้ย ทำให้เรารู้สึกเลยว่าน้องๆแบบคิดถึงครอบครัวแล้วที่ครอบครัวก็คิดถึงน้องๆมากเหมือนกันเงี้ยแบบอย่างเช่นแบบพี่สาวเกาหลีก็แบบว่า มีเพื่อนที่แบบรีวิวด้วยกันมาพูด ความรู้สึกเงี้ยแบบว่า แบบทุกอย่างคือครอบครัว คือครอบครัวคือคนที่อยู่ด้วยกันก็คือแบบ ครอบครัวที่เป็นแบบ family พ่อแม่พี่น้องของเราหรือแบบครอบครัวที่เป็นเพื่อนก็ถือว่าเป็นครอบครัวเหมือนกันอย่างเงี้ยเนาะแล้วเนี่ยก็คือช่วงเอเชียก็คือเป็นครอบครัวใหญ่อีกครอบครัวหนึ่งเหมือนกันเนี่ยรู้สึกแบบโอ้ทัชใจอะทุกคนก็สำหรับ EP 4 ก็จะมีประมาณนี้นะคะเพราะว่าเป็น EP สำหรับ วันหยุดของน้องๆแล้วก็ enjoy กับกิจกรรมต่างๆก่อนที่แบบจะไปคัดออกกันค่ะทุกคนโอ้นั่นแหละเป็นความสุขที่เหมือนก่อนที่จะต้อง จากลาฟีลนั้นแต่เรารู้สึกว่า ก็ดีที่น้องๆได้ไปทำกิจกรรมนี้แล้วเรารู้สึกว่า กิจกรรมแต่ละกิจกรรมที่น้องๆได้ไปทำอ่ะต้องสร้างความประทับใจให้กับน้องๆแต่ละคนมากๆแน่ไม่ว่าจะเป็นแบบเจ้าบ้านเองที่แบบเป็นคนพาไปเที่ยวหรือน้องๆต่างชาติที่แบบได้มาเที่ยวบ้านเรา น้องๆคนไทยที่ได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นกิจกรรมแบบที่ดีมากๆเลยแล้วเรารู้สึกว่าความคนไทยใจดีอะอยู่กับทุกครอบครัวเลยของน้องๆความแบบว่าคนไทย เพื่อนลูกมาเที่ยวบ้าน ต้องมีกับข้าวต้องมีอาหารต้องมีความ enjoy ต้องมีความอบอุ่นความสนุกสนานอะไรเงี้ยความรักที่มอบให้กับลูกของเราแล้วก็เพื่อนลูกด้วยอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าคนไทยเป็นแบบนี้จริงๆนะคือเราอะ ไม่ใช่แค่เราอะรักลูกเราเรารักเพื่อน ของลูกเราด้วย เรารักเด็กทุกคนแบบที่มาบ้านเราอย่างเงี้ย แล้วเราอะก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องต้อนรับให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอ้แล้วแบบดูอาหารแต่ละบ้านสิทุกคนเนี่ยคือคนไทยที่แท้จริง คือแบบ จัดเต็มเลยจ้าจัดเต็ม เพื่อนลูกมาบ้านเราต้องเลี้ยงให้ดีอย่างเงี้ยมันจะเป็นฟีลเนี้ยทุกคนคือเป็นกันทุกบ้านจริงๆนะต้องมีอาหารต้องมีกิจกรรมดีๆมีคำพูดดีๆมีความอบอุ่นให้กลับไปอย่างเงี้ย อาหารแต่ละบ้านก็คือจัดเต็มมากจริงๆเราขอเน้นเรื่องอาหารเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินรู้สึกว่าแต่ละบ้านอะเตรียมของกินไว้แบบเฮ้ยเป็นเราเราก็คงจะแบบประทับใจมากแบบว่าคุณพ่อคุณแม่เตรียมอะไรให้ไว้ให้แบบ ทุกบ้านจริงๆอะอาหารการกินต้องดีอะทุกคน อยากไปเที่ยวบ้านน้องๆด้วยเลยค่ะ ก็สำหรับ EP นี้ก็จะมีประมาณนี้ประทับใจมากรู้สึกแบบประทับใจไปกับน้องๆเหมือนเราได้ไปเที่ยวบ้านของน้องๆแต่ละคนด้วยเลยอะรู้สึกแบบนั้นเลยรู้สึกแบบ ดีจังเลยอย่างเงี้ย ก็สำหรับ EP หน้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูแล้วก็มาเมากับทุกคนแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ EP หน้าอาจจะต้องเสียน้ำตา EP นี้อาจจะเป็นน้ำตาแห่งความซึ้ง ประทับใจแต่ EP หน้าอาจจะเป็นน้ำตาแห่งความเสียใจที่แบบ น้องๆแต่ละคนอาจจะต้องแบบ โดนคัดออก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะ EP หน้าเนี่ยแหละ ที่จะต้องคัดออกละ <sighs> ก็ อยากจะบอกว่าน้องๆที่เราเชียร์ คือเราไม่รู้จะรู้สึกยังไงเลยตอนนี้นะ เพราะว่าเราเห็น ผลแรงกิ้งล่าสุดที่ปล่อยออกมาวันที่ 23 ใช่ปะซึ่งเขาปิดวันที่ 25 แล้ว ทุกคนคือ น้องที่เราเชียร์คืออยู่แบบกระจายมากคือกลุ่มที่ได้ผลโหวตสูงๆอย่างเช่นแบบน้องอีลีนอะไรเงี้ย คือแบบ ค่ะ น้องก็อยู่ตรงจุดสูงเราก็ดีใจน้องเอมม่าอะไรเงี้ยก็ดีใจแต่ว่า ก็จะมีกลุ่มกลางที่แบบว่าจะรอดไหมนะจะรอดไหมหรือไม่รอดจะรอดหรือไม่รอดเพราะอันดับก็ขึ้นลงลงเงี้ยกับกลุ่มท้ายที่แบบว่าก็มีน้องที่เราชอบหลายๆคนอยู่มากเลยแบบน้องเคเลนอย่างเงี้ยน้องอากินะ แล้วก็แบบเหมือนน้องลิซ่าเงี้ยซึ่งจากที่น้องลิซ่าอยู่26อะตอนนี้คือแบบไปเหมือนจะ40กว่าแล้วมั้ง รู้สึกว่าโอ้ย อันดับทำไมตกขนาดนี้นะแล้วคือไม่รู้เลยว่าจะรู้สึกยังไงนะตอนนี้เพราะว่า น้องที่ได้คะแนนเยอะเราก็ดีใจ น้องที่ผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านแล้วก็ลุ้นลุ้นลุ้นไปกับน้องๆไม่รู้จะใจตุ้มๆต่อมๆน้องที่แบบว่า ไม่รอดแน่เลยอะ แล้วก็รู้สึกแบบเสียใจรอแล้วอะตอนเนี้ยก็เลยรู้สึกแบบฉันจะรู้สึกแบบไหนดีนะจุดนี้ ทุกคนเราก็มาเมากันใน EP หน้านะคะก็มารอดูแล้วกันว่าใครได้ที่เท่าไหร่แล้วก็ใครรอดบ้างใครไม่รอดบ้างแล้วก็แบบ เรารู้สึกยังไงนะจุดนั้นก็รอดู EP หน้าค่ะแล้วก็มาเมากันเหมือนเช่นเดิมนะคะก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปเมาส์ของบุมบิมนะคะก็ฝากทุกคนกด subscribe ช่องของบุมบิมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบิมด้วยเราจะได้มาเมาส์ด้วยกันแบบนี้บ่อยๆนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็บุมบิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย